สวัสดีครับเพื่อนครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับ เรื่องนี้ เหล็กมันกำลังร้อนนะเพื่อน ก็ต้องตีฮะต้องตีฮะเรื่องเขมรกับไทยนะ ไอ้พอดีน้องมันส่ง แถลงการของกองทัพบกมาให้ผมนะน้องที่อยู่ในกองทัพนะ ผมก็มี น้องชายที่เป็นทหารอยู่เป็นระดับนายพันอยู่ส่งให้ผมดู นะครับ ก็ตอนนี้ทหารก็เตรียมพร้อมฮะ ทุกภาคส่วนนะทั้งทางบกทางทะเล นะครับ ก็แถลงการกองทัพ นะครับ แถลงการบอกว่า ไทยจะดำเนินการผ่านกลไกการเจรจาตามที่เคยตกลงกันไว้กับเขมรนะฮะ แต่ฝ่ายเขมรเนี่ย ไม่มีท่าทีให้ความร่วมมือเลยนะครับ คงเตรียมความพร้อมได้ด้านการทหารอยู่นู่นนี่นั่นก็เห็นตอนนี้เขมรมันซ้อมรบเนี่ยซ้อมรบทางทะเลกับประเทศจีนอยู่นะซ้อมรบกระสุนจริงนะซ้อมรบตะกี้เนี่ยนะฮะ แถวเกาะกูดเนี่ยซ้อมรบกันอยู่นะ ตอนนี้ทหารเขาก็เลยบอกว่าย้ำว่า กองทัพบก พร้อมที่จะปฏิบัติการด้านการทหารระดับสูงสุดนะครับ รองรับกรณีที่จำเป็นต้องใช้มาตรการทางทหารตอบโต้ เมื่อใช้ความพยายามแก้ปัญหา ในทางสันติไม่ได้แล้วคือเจรจาแล้วมันไม่รู้เรื่องไง เจรจาตะกี้เห็นภูมิธรรมไปคุยกับ ไอ ผู้นำของเขมรมั่งผู้นำกองทัพมันน่ะก็ยังไม่รู้เรื่องเลยที่ไปคุยที่สระแก้วเนี่ยนะยังไม่รู้เรื่องเลย เห็นบอกว่ามันจะล้มโต๊ะเจรจาวันที่14เนี่ยมันไม่เจรจาด้วยจะฟ้องศาลโลกอย่างเดียวว่างั้นนะก็รอดูครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยไทยไม่ยอมแล้วล่ะทั้ง ทุกภาคส่วนไม่ยอมแล้วเพราะว่าภูมิธรรมเขาก็รู้แล้วว่ามันลุกล้ำเข้ามาจริง200 เมตรนะฮะ ก็เดี๋ยวจะรอเจรจาวันที่14เนี่ยถ้าเกิดว่ามันล้มโต๊ะไม่เจรจาก็คงมีเรื่องนะมีเรื่องแน่นอนนะ มันผิด ข้อตกลงกันไว้ MOU ไว้ว่า ห้ามมาตั้งเหี้ยตั้งหาอะไรภายใน200 เมตรเนี่ยแต่มันเข้ามา200 เมตรไงมาขุดหาขุดเหวอะไรไม่รู้ไทยก็ไล่มันออกไป ก็เลยทะเลาะกันก็เลยยิงกันสมัยก่อนตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะก็รอดูครับ ตอนนี้กองทัพบกก็ชวนเรา คนไทยติดแฮชแท็กครับ ไทยนี้ลบไทยนี้รักสงบแฮชแท็กไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด ไม่ขาดคำว่าขาดนี่ไม่กลัวไงกูไม่กลัวไง อันนี้ไม่ได้ข้างชาติอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าวันนี้เห็นว่ามีม็อบไปที่ฐานทูตเขมรมั้ง ไปถามมันเฮ้ยมึงอะไรกันนักกันหนาว่าอะไรประมาณนี้ฮะ ก็รอดูครับว่าจะเกิดอะไรเพราะว่า รอวันที่14เนี่ย14รู้เรื่องเลยว่า จะมีการเจรจาไหม ถ้ามันไม่มีการเจรจาจริงมันล้มโต๊ะเจรจาปุ๊บก็น่าจะเกิดเรื่องฮะ ผมก็ได้ข่าววงในมาเหมือนกันนะว่า วันที่14เนี่ย มีเรื่องแน่ถ้ามึงไม่เจรจานะมันก็ต้องมีมาตรการขั้นเด็ดขาดของประเทศไทยอ่ะเพราะว่าเรามี MOU มีสัญญากันแล้วไงว่า มึงห้ามมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เป็นพื้นที่โนมันแนนห้ามเข้า สองประเทศต้องห้ามเข้ามายุ่งเลยตรงนี้ แต่ในเมื่อมึงเข้ามาแล้วมึงอ้างว่าเป็นพื้นที่ของมึง จะไปฟ้องศาลโลกอะไรหาเหี้ยวอะไรของมึงเนี่ยมึงก็คงเจอของแข็งนะฮะเพราะว่าตอนนี้ไทยเขา ไม่ยอมรับศาลโลกแล้ว ที่ผมรู้ค่ะล่าสุดนะไม่ยอมรับหาเหี้ยวกับศาลโลกแล้วเพราะว่าไม่เกี่ยวกับเรา มันเป็นพื้นที่เป็นแผนที่ของมึงอ่ะไม่ใช่ของกูอ่ะ คนละฉบับมันเกี่ยวอะไร ของเราเนี่ยแผนที่เราเนี่ยเอาสันปันน้ำไงแนวเทือกเขานี่เป็นหลักก็คือของเราหมดแหละนะครับปราสาทหลายปราสาทก็ของเราหมดนะฮะ ก็รอดูต่อไปครับพ่อทหารประกาศมาแล้ว เนี่ย ผมก็ หงุดหงิดนะบางทีหงุดหงิดนะดูข่าวแล้วหงุดหงิดมากเลย ก็รอดูต่อไปครับเดี๋ยว จะไปหาข้อมูลลึกๆอะไรมาฝากท่านอีกทีก็แล้วกันนะครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับก็รอดูครับเพราะว่า มันแสบ เกินห้ามใจแล้วเขมรเนี่ยไอ้มวยไทยมันก็เคมเป็นคุณขแมใช่ไหมมวยไทยก็เคมสงกรานต์ก็เคมชุดไทยก็เคมไอ้เหี้ยปราสาทหาเหี้ยวอะไรมันเคมหมดว่าเป็นของมันหมด ทั้งปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองธมปราสาท พนมรุ้งนู่นมันเคมว่าเป็นของมันหมด พ่อมันตายแล้วมันเป็นของไทยตั้งแต่ชาติไหนแล้วตั้งแต่ปีไหนแล้วไอ้2496อ่ะตั้งแต่ชาติมึงอ่ะเขมรมันยังเป็นขี้ข้าฝรั่งเศสอยู่เลย ยังเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสอยู่เลยมึงเพิ่งมาได้รับเอกราชมาไม่กี่ปีเนี่ยเป็นของไทยหมดนะแล้วมึงมาอะไรกันนักกันหนามึงเนี่ย ก็รอดูครับเพื่อนรอดูนะเดี๋ยวมีอะไรก็ จะมาเล่าอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับบุญรักษาครับ